하나 둘 셋 넷 미국에서 bang bang 한국 남자 우리 둘이면 game set. It's didn't gang
งานคิ้ววันนี้กะจะมารีวิวของใหม่
YG는 챙.
วันนี้จะมารีวิวของใหม่นะคะ เป็น Mistine Put Brow browshepener นะคะ มันมี2สี วันนี้ได้มาสี 1 กับ 2มั้งสี 1 กับ 2 นะคะ ก็เดี๋ยวจะมา test ให้ดู สีน้ำตาลธรรมชาติลงฝั่งนี้ สีน้ำตาลเข้มลงฝั่งนี้นะคะ มันก็จะได้มาเป็น packaging อย่างสวยงามแบบนี้ โอ้ยดีใจกับคนที่ซื้อได้ถูกนะ นี่ซื้อได้มา130เสียใจมาก ตอนแรกไปตามสีน้ำตาลธรรมชาติมา แต่ว่ามันเติมหางคิ้วไม่ได้ ก็เลยไปตามสี น้ำตาลเข้มมาเพิ่มนะคะ ก็สีจะต่างกันอยู่นะ ดูเนี่ย เดี๋ยวจะสวอชให้ดูนะจ๊ะ ก็จะเปิดออกมาอย่างนี้ ดึง เปิดออกมาอย่างนี้ แป๊ก เปิดออกมาอย่างนี้ ใช้ไปแล้วค่ะ ประทับใจลืมบอกเลย ก็จะหมุนออกมาเป็นแปรงแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย จะหมุนออกมาเป็นแปรงแบบนี้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนื้อเจลอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวปาดให้ดูก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปลงให้ดูอีกทีนึงนะ นี่ เห็นไหมว่าไหนน้ำตาลเข้มอันไหนน้ำตาลธรรมชาติ อันนี้น้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้น้ำตาลเข้ม อันนี้น้ำตาลธรรมชาติ สีมันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คอนซีลเลอร์ของน้ำตาลเข้ม อันนี้คอนซีลเลอร์ของน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ก็ แตกต่างกันอยู่นะ คือน้ำตาลธรรมชาติก็จะอ่อนกว่า น้ำตาลเข้มก็จะสีเข้มกว่าเลยนะ คืออันนี้ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคืองานเป๊ะของคิ้วเป๊ะจริงๆนะ ต้องงานคิ้วแบบเกาหลีงานคิ้วฟุ้งๆอ่ะไม่ได้หรอกตัวเองจริงๆ ก็ร่างก่อนเลยนะคะ ร่างโครงคิ้วก่อนเลย ลากเลย ก็จะลากจากหางคิ้วนะคะ วาดออกมา ให้เป็นสะพานพระราม 8เลยนะจ๊ะ คือแบบให้โค้งสุดฤทธิ์เพราะว่านี่มันเป็นแบบของฝรั่งอะเนาะ มันงานโค้งงานอะไรก็ต้องมา ก็อยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็มุมหักอยู่ตรงนี้ โอเค ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ เขียน love ก็เขียนไปก่อนเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพคอนซีลเลอร์ด้วย
Okay.
สำหรับชะนีไม่ขนคิ้วไม่สุด ขนคิ้วสั้นอย่างเงี้ย มาดูกันว่ามันจะใช้โอเคไหม ว่าไปก่อน ก็แบบคิ้วจะอยากคิ้วโค้งอะเนาะฝรั่ง ลายฝรั่งคิ้วโค้งก็มา เราจะมาเก็บรายละเอียดเห็นไหมคะว่าแบบตรงนี้มันยังไม่เป๊ะ ทีนี้เราจะมาเก็บรายละเอียด โดยใช้คอนซีลเลอร์นะ เดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึง จริงๆอ่ะค่อยๆทำนะ มือใหม่ก็น่าจะยากอยู่ เพราะว่าน้ำหนักไม่รู้ มือไม่ใหม่ หรือว่ามือใหม่แบบเนี้ย ก็ยังยากอยู่ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าต้องลงสีน้ำหนักตรงนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แบบสีมันก็จะไปกองกันเห็นไหมไปกองกันอยู่ตรงที่มันเป็นคิ้วที่มันยังไม่คิ้วก็ยังไม่เนียน เดี๋ยวขอไปหา trick แบบการใช้แบบเลิศๆมาของเขาเลิศจริงนะ แล้วพอทีนี้ก็มาเอาตรงคอนซีลเลอร์ตรงนี้ค่ะนะคะ ตรงเนี้ยเก็บรายละเอียดให้แบบเป๊ะแบบ คิ้วแบบคมแทงหน้าแบบ ผู้ชายหรือว่าคนที่เห็นไปเลยนะ นี่นะ ซูมก่อนแมนนวล <laughs> ก็ คือนางเลิศฉันบอกว่านางเลิศฉันชอบฉันบอกว่าฉันชอบจริงๆ ชอบจริงๆนะคะอันนี้ มันเลิศจริงอะไรจริง นี่ ก็จะได้คิ้วโค้ง
The world you got a bubble butt, bubble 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 butt, bubble butt, bubble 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 butt, bubble butt, bubble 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 butt. Turn around, stick it out, show the world you got a.
เห็นไหม ก็กริบแล้วนะคะ แค่นี้ก็กริบแล้วนะแล้วก็ข้างบนนะคะข้างบน ค่อยๆนะข้างบน กว่าแรงเขาก็ดีผลิตภัณฑ์เขาก็ดีแต้มน้อยแต่พองาม ใช้ได้อะแบบพกไปอันเดียวรอดบอกเลย ปลื้มปิ่มมาก มาก มาก นี่ค่ะก็เก็บ applicator เขาดีนะแบบเขาดีอะแกฉันรักเขาดูดิงานคิวเป๊ะต้องมาเป๊ะจริงๆจริงๆจริงจริงก็ปรับจนพอใจนะจ๊ะก็เก็บ ก็พอใจแล้วอะคิ้วแบบมันลดแล้วอะคิ้วอะคิ้วอะแกคิ้วอะ มาคาราคิ้วใส่ทีนี่แล้วก็ ลากลงมาที่มันเหลือแต่แปรงแล้วก็ลากลงมาให้มันแบบว่างานดั้งต้องมาค่ะ งานดั้งระดับ7ต้องมา พอฝั่งนี้เสร็จแล้วทีนี้มันจะเป็นฝั่งโคเรียบ้างนะจ๊ะฝั่งเกาหลีทีนี้จะใช้เป็นสีน้ำตาลธรรมชาติสีอ่อนกว่าทีนี้แต่จริงๆสีน้ำตาลธรรมชาติก็ยังเข้มไปอยู่นะสำหรับเกาหลีอ่ะจริงๆเอานี้มาเขียนเกาหลีก็เขียนยากนะเพราะว่า มันเกาหลีมันเป็นคิ้วฟุ้งๆแบบไม่ได้ตั้งใจเขียนไปเลยแต่ว่าอันนี้จะรีวิวที่เขียนคิ้วไปด้วยก็เขียนไปเลยนะคะ ฐานคิ้ว คืออันเนี้ยถ้าคนแบบมีคิ้วอยู่แล้วอ่ะแล้วแบบ ไม่ต้องเติมหางคิ้วอ่ะสีนี้สีเดียวอยู่เลยนะ สีสวยมากเป็นธรรมชาติมาก เวอร์ฟังอลังการจริงๆเขาชอบสีน้ำตาลธรรมชาติแต่มัน แบบเติมหางคิ้วเขาไม่ได้อ่ะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลธรรมชาติสวยไหมสวยเนาะ ชอบ นี่ จริงๆก็ได้นะเป็นคิ้วเกาหลีก็ได้นะเดี๋ยวเขียนให้มันฟุ้งกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวใช้อันนี้ให้ดูพอเราเขียนไปอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เก็บด้วยคอนซีลเลอร์ จิ้มไปจิ้มคอนซีลเลอร์ แล้วก็เก็บเลย แบบงานแบบคิ้วคมอ่ะอันเนี้ยใช่เลยอ่ะรักเลยอ่ะ ก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆ ข้างให้มันแบบเนียนๆหรือไม่ก็เอานี้ก็ได้ โอ้ยสวยชอบสีน้ำตาลธรรมชาติดูดิสวยไหมคะ สวยชอบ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 จริง อ่ะก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวสับสนปิดฝั่งคอนซีลเลอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวสับสน โอเคก็สีน้ำตาลธรรมชาติกับสีน้ำตาลเข้มก็จะได้ประมาณนี้ เติมก่อนเติมตรงนี้ โอ้อยากมีคิ้วที่เข้าหางคิ้วที่เท่ากันเด้ สีน้ำตาลธรรมชาติสวยมากดูอันนี้น้ำตาลเข้มค่ะจะได้ออกมาแบบนี้ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะใช้แต่อย่างเดียวน้ำตาลเข้มน้ำตาลธรรมชาติใช่ไหม สวยเนาะ ค่ะก็นี่แหละ ก็นี่นะเทียบสีให้ดูแล้วน้ำตาลเข้มน้ำตาลธรรมชาติ สวยชอบดีเลิศไปสอยมาใช้ซะเชื่อฉันแกเลิศจริง